สวัสดีครับ เราไปกันที่ ห้า สาเหตุที่โทมัส ทูเคิลนะครับ พาเชลซีพ่ายแพ้ ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะ เป็นนัดแรกแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้แบบยับเยินเลยนะครับสำหรับพี่เบียร์ก็คิดว่ามี ห้า สาเหตุหลักๆ ที่ผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบนี้นะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนบุกชนะเชลซีถึง ห้า ประตูต่อ สอง เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับพี่เบียร์คิดว่าแนวรับของเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควรที่เทียโก้ซินวาหายเจ็บกลับมานะครับมายืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง แล้วก็มีเคิร์ตซูมานะครับมายืนด้านข้างฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาก็เป็นเซซ่าแอสลิโกตาซึ่งก็น่าจะปกติดีนะครับ เพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับเทียโก้ซินวาไม่ได้เล่นมาหลายนัด แล้วก็คือเขาก็ต้องยังเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวสุดท้ายที่ยังมีความมั่นใจอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ากองกลางนะครับตำแหน่ง double six วันนี้ไม่มีเอ็นโกโลกองเต้แต่เป็นมัตเตโอโคสิตยืนคู่กับจอจินโยและเป็นจอจินโยนะครับเป็นคนที่ลงมาช่วยเกมรับนะครับข้อผิดพลาดในเกมรับของเราวันนี้เลยที่เวเห็นได้ชัดเลยนะครับฝั่งเคิร์สซูมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะช้านะครับแล้วก็จอจินโยลงมาช่วยเกมรับเนี่ยมันจะมีคนเล่นอยู่บริเวณหน้าประตูอยู่ สี่ห้า คนรวมเอดูอาร์เมนดี้ด้วยเรามีโอกาส เล่นยากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างประมาทหลายครั้งนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับโดยเฉพาะจอจินโยวันนี้หลายๆคนก็อาจจะโทษเขาซึ่งพี่เบลก็คิดว่าเขาก็มีส่วนจริงๆที่ทำให้นะฮะทั้งใบแดงของเทียโก้ซินวาแล้วก็จังหวะที่เสียประตูนะครับจอจินโยเนี่ยเล่นยากเล่นไม่เข้าใจกันนะครับแต่ก็อาจจะต้องบอกว่า เขาเองเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์การเล่นดีมาหลายนัดเพราะฉะนั้นมันต้องมีวันแย่ๆวันที่ดวงตกวันที่ซวยๆแบบวันนี้นะครับสองจังหวะใบเหลืองของเทียโก้ซินวาเนี่ยเกิดจาก การผิดพลาดการไม่เข้าใจกันของจอจินโยนะครับแล้วก็จังหวะที่เสียประตูก็เช่นกันพี่เบียร์คิดว่า ในเกมรับวันนี้จอร์นโยรับไปเต็มๆแต่ในแผงหลังวันนี้นะครับตัวหลักอย่างเทียโก้ซินวาที่เพิ่งกลับมาก็ไม่สามารถช่วยทีมได้มากมายเนื่องจากต้องโดนใบแดงไล่ออกนะครับแต่โดยเฉพาะยิ่งเล่นยิ่งไหลนี่นะครับมันน่าจะเริ่มจากจังหวะของ เคิร์สซูมาด้วยที่พี่เบียร์ให้กำลังใจมาตลอดนะสำหรับซูมาวันนี้แต่วันนี้มองแล้วไม่ผ่านช้างงแล้วก็พลาดหลายจังหวะนะครับจังหวะที่จะต้องตัดจังหวะที่จะต้องเบียดเนี่ยช้าแล้วก็เบียดไม่ได้ด้วยสู้ไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นวันนี้ ความผิดพลาดในแนวรับของเราไม่ได้โทษใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้โทษเฉพาะกองหลังนะครับกลางรับอย่างจอร์จินโญ่นะครับก็แย่วันนี้นะครับต้องพูดกันตรงๆแล้วก็เคิร์สซูมาที่ได้โอกาสลงวันนี้ก็เล่นไม่ดีซึ่งพี่เบียร์มองว่านะฮะ โทมัสทูเคิลน่าจะมองว่าเกมนี้น่าจะเอาอยู่ให้ลูกพี่ซินวาเล่นกับลูกน้องอย่างซูมาแล้วก็พักอันโตนิโอรูดิเกอร์เพื่อไว้เล่นกับ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับในกลางสัปดาห์ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับวันนี้ก็ หลายๆครั้งนะที่น่าจะเคลียร์น่าจะส่งขึ้นมาง่ายๆเราก็เล่นยากกันเองนะครับก็ต้องยอมรับความผิดพลาดกันไปนะครับ จุดเปลี่ยนของเชลซีนะครับไปที่สาเหตุที่สองกันเลยดีกว่ากำลังจะพูดถึง ใบแดงของเทียโกซินวานะครับไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องแนวรับแล้วนะครับข้อที่สองใบแดงของเทียโกซินวาคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เชลซีในเกมนี้นะครับพ่ายแพ้ยับเยินเลยนะครับเทียโกซินวาหายเจ็บกลับมาลงมาเล่นด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่าโทมัส ทูเคิลก็ให้เขาได้พักรักษาหายเจ็บอย่างเต็มที่และโดยเฉพาะเทียโกซินวาเนี่ย มี อิทธิพลนะครับมีพลังและมีการสร้างความสามัคคีมีความ inner ในเชลซีเนี่ยเยอะมากในช่วงหลังนะเราจะเห็นว่าในช่วงที่เขาบาดเจ็บแล้วไม่ได้ลงเล่นนะครับเขาก็ยังตามให้กำลังใจเพื่อนๆแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะนั้นการกลับมาของเขาเนี่ยนะจะเป็นการที่จะมาคุมแผงหลังได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับแต่วันนี้เขาต้องยืนคู่กับเคิร์ตซูมาแล้วก็มีตัวรับอย่างจอร์จินโญ่ที่ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นกันมาหลายนัดนะครับเกมนี้เนี่ยมีการเคาะบอลอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษหลายครั้งแล้วก็ทีเอโกซินวานะครับ ถูกใบเหลืองสองใบถูกไล่ออกจากสนามไปนะครับใบเหลืองแรกเนี่ยก็เป็นความผิดพลาดที่จอร์จินโญ่น่ะไม่เข้าใจกันนะครับทำให้ซินวาต้องพยายามแก้ปัญหาด้วยการตัดเกมแล้วก็ได้รับใบเหลืองแรกนะครับส่วนใบเหลืองที่สองก็เกิดจากต้นเหตุก็มาจากจอร์จินโญ่เช่นกันแต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมไม่ เรียกดู วี เอ อาร์ เลยซึ่งพี่เวจะพูดในหัวข้อต่อไปนะครับแต่พูดถึงในจังหวะใบเหลืองของ เทียโก้ซินวาก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ใบแดงตอนแรกเราเห็นว่าผู้ตัดสินชูใบแดงแล้วนะครับตอนที่กล้องตัดมานะครับถ้าเหตุการณ์ถึงขนาดใบแดงเนี่ยอาจจะนะครับต้องบอกว่าแล้วแต่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินนะครับแต่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะดู วี เอ อาร์ แต่ในกรณีนี้เมื่อกล้องตัดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผู้ตัดสินเลือกที่จะชูใบเหลืองให้ซินวาก่อนที่จะควักใบแดงเพราะฉะนั้น ใบนี้เป็นเหลืองแดงนะครับไม่มี วี เอ อาร์ ก็โอเคมันเริ่มจากความผิดพลาดของจอร์จินโญ่และเมื่อเทียโก้ซินวานะครับ ต้องเดินออกจากสนามไปนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็เราก็เห็นความผิดพลาดที่ต้องบอกว่าเป็นแฮตทริกเลยนะครับของจอร์จินโญ่วันนี้คือสองเหลืองของเทียโก้ซินวาและจังหวะเสียประตูที่เล่นยากมงงัดคืนหลังเพื่อ เพื่อนะฮะไม่ได้บอกว่าวันนี้แบบแย่ถึงขนาดต้องขายทิ้งนะครับแต่ว่าหลายๆเกมที่เขาเล่นดีวันนี้พี่ดวงแตกพี่ซวยหรือว่าพี่คิดอะไรยังไงงงเนี่ยการประสานงานไม่เข้าใจกันนะครับก็ เสียประตูนะครับสองจังหวะที่เราเสียประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษนะเอ้ยต่อเวลาทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเราเสียสองประตูเลยนะครับประตูแรกจากการแอสซิสต์ของผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามที่โยนกลับมาเนี่ยเคิร์ตซูมาค่อนข้างช้าแล้วก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาดที่จะทำอะไรนะครับในการสกัดส่วนลูกที่สองที่เสียก่อนจะหมดครึ่งแรกจริงๆเนี่ยคือลูกงัดเสยของจอร์จินโญ่ซึ่งก็เป็นการเล่นยากจริงๆนะวันนี้เขาพลาดจริงๆนะครับ ก็ การที่เชลซีต้องเหลือผู้เล่นแค่สิบคนตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกแล้วก็เทียโกซินวาโดนใบเหลืองแดงออกไปเนี่ยนะครับก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สองที่พี่เบียร์คิดว่าทำให้เชลซียับเยินขนาดนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันที่ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็คือเรื่องของ วี เอ อาร์ ไม่ทำงานเลยตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับติโมแวร์เนอร์โดนยันในกรอบเขตโทษนะครับผู้ตัดสินไม่มีการเรียกดูแม้แต่นิดเดียวว่าเหตุการณ์ย้อนหลังมันเป็นยังไงนะครับลูกนั้นเนี่ย ติโมแวร์เนอร์นะครับส่งบอลออกจากเท้าไปแล้วนะครับแล้วโดนยันเข้ามาที่ข้อเท้าซ้ายเต็มๆนะครับไม่รู้ว่าเหลืองไม่รู้ว่าแดงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการย้อนดูหรือกรรมการเห็นอย่างชัดเจนเนี่ยการเข้าทำแบบนั้นนะหรือแม้แค่การเข้าแบบอันตรายขนาดนั้นนะครับแน่นอนลูกนี้ต้องเป็นจุดโทษแน่นอนแต่ว่า ไม่มี วี เอ อาร์ เลยนะครับในเกมนี้ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับแล้วก็ที่เราเถียงกันหรือข้องใจในจังหวะที่เป็นใบแดงของทีเอโกซินวานั้นก็ไม่มี วี เอ อาร์ เช่นกันนะครับ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมีหลายๆจังหวะนะครับที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยทำฟาวล์บริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับกรรมการก็ไม่เป่านะครับวันนี้ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ไม่ค่อยเป่าให้เชลซีแล้วก็ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับมีเพียงแค่จังหวะสุดท้ายลูกที่ห้าที่เวสต์บรอมยิงเราแล้วนะครับจังหวะนั้นเนี่ยก็มาเปิด วี เอ อาร์ ดูครั้งเดียวในเกมนี้นะครับก็คือล้ำหน้าหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นพี่เบียร์พี่เบียร์ก็มองว่าไม่ล้ำหน้าหรอกครับถึงแม้จะมีการยื่นแขนยื่นมืออะไรออกไปอย่างนั้นนะครับไม่ต้องมาล้ำหน้ากันด้วยแขนด้วยมือด้วยข้อศอกอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าลำตัวหัวไหล่เท้าเขาไม่ได้ล้ำหน้าก็โอเค เรายับจริงๆต้องยอมรับสำหรับลูกที่ห้านะครับแต่ว่าจังหวะที่เชลซีน่าจะ สร้างโอกาสสร้างความได้เปรียบนะครับแล้วก็เสียโอเสียประโยชน์นะครับในเกมนี้เราไม่มีการได้รับประโยชน์จาก วี เอ อาร์ เลยนะครับผู้ตัดสินเนี่ยค่อนข้าง ปล่อยให้เกมลื่นไหลในขณะที่เราน่าจะได้ฟาวล์หลายครั้งเราก็ไม่ได้ฟาวล์นะครับ ก็ไม่เป็นไรสำหรับ วี เอ อาร์ นะครับเราไปกันที่ข้อที่สี่แล้วกันนะครับข้อที่สี่พี่เบียร์คิดว่าเกมรุกของเราวันนี้เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับเล่นจังหวะเยอะกว่าเวสต์บอมเยอะเลยเวสต์บอมเนี่ยเล่นง่ายๆนะครับไม่มีการ ผ่านแบบตัวตัวนะครับจะสังเกตว่าเวสต์บอมเนี่ยจะฝากบอลไว้ที่เพื่อนหรือว่าจะเล่นวันทูง่ายๆเพราะว่าจังหวะที่โต้กลับเนี่ยเขาโต้กลับมาเพียงแค่สามคนแต่ว่ากองหลังเราก็มีสามคนนะครับหลายๆจังหวะเราตัวตัวกันสาม สามนะแต่ว่าเวสต์บอมเนี่ยเขาเลือกที่จะทำชิ่งบังบอลให้เพื่อนหรือว่ากดวันทูนะครับแหมอยากจะหยิบจอยขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เหมือนกับเขาเล่นง่ายแล้วก็เล่นด้วยค่อยๆเล่นด้วยความมั่นใจนะครับสร้างโอกาสในการที่เข้าไปยิง พี่เบย์คิดว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสยิงมากกว่าเชลซีด้วยซ้ำนะครับเรามาลองดูสถิตินิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้เชลซีมีโอกาสครองบอลถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวสต์บรอม สามสิบสี่ แล้วเชลซีเนี่ยมีโอกาสยิง สิบแปด ครั้ง ซึ่งเป็นช่วงท้ายเกมนะครับ ช่วง สามสิบ นาทีสุดท้ายที่เรามีโอกาสที่จะไล่ขึ้นมา แต่ว่าก็ ไม่เข้ากรอบซะเยอะนะครับ ในขณะที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยมีโอกาสยิง สิบสี่ ครั้ง เข้ากรอบ เจ็ด ครั้ง และเป็นประตู สาม ต้องบอกว่าเอาขออภัยเป็นประตูถึง ห้า ลูกเลย ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ยิงเข้ากรอบของเขาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ได้ประตูเนี่ย มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ความคมความแน่นอนและความนิ่งนะเล่นแบบสบายๆมากกว่าเชลซีนะครับ เชลซีเนี่ยมีโอกาสยิง สิบแปด เข้ากรอบเพียงแค่ แปด ครั้ง ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ด้วยซ้ำนะ ซึ่งพี่เบียร์ก็บอกมาก่อนหน้านี้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มการยิงแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การยิงเข้ากรอบให้มากกว่านี้ เพราะบางครั้งเนี่ยบางเกมเรายิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวนะครับ อย่างเกมที่ทามี่อับราฮัมเนี่ยทำประตูให้เราตอนนั้นนะฮะ เพราะนั้นตอนนี้ในแนวรุกจำเป็นที่จะต้องพัฒนาเกมรุกให้ดีขึ้นยิ่งกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเหตุผลด้วยสำหรับเหตุผลที่ห้านะฮะที่ทำให้เราพ่ายแพ้วันนี้นะเสร็จเหตุผลที่ห้าสำหรับพี่เบียร์ก็คิดว่า นั่นคือการแก้เกม ในบททดสอบที่ยากและก็สำคัญอย่างเกมนี้นะสำหรับโทมัสทูเคิลนะครับครึ่งแรกเนี่ยเชลซีนะฮะ เทียโกซินวาโดนใบแดงไล่ออกไปเนี่ยนะครับเชลซีเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนน้อยกว่าแต่ว่าเรายังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นความผิดพลาดของแนวรับล้วนๆนะครับตามความคิดเห็นของพี่เบียร์เนี่ยทำให้เอ่อมันเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับโทมัสทูเคิลในการแก้เกมในครึ่งหลังนะครับอย่างที่เห็นแล้ววันนี้จอร์จินโญ่ทำแฮตทริกนะครับความผิดพลาดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะพี่เบลหวังว่าโอเคถ้าโทมัสทูเคิลแก้เกมเร็วตั้งแต่ช่วงพักครึ่งนะครับมีเวลาให้นักเตะคนอื่นๆที่เรามีตัวเลือกมากมายเหลือเกินวันนี้แล้วก่อนเกมนี้เราก็ต้องบอกว่าความพร้อมของเราเนี่ยมีความพร้อมมากที่สุดมากถึงมากที่สุดเราขาดเพียงแค่เอ็นโกโลกองเต้และเหตุผลที่นักเตะหลายๆคนนะครับกลับมาจากทีมชาตินะครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่เหตุผลหนึ่งแต่ว่าในตัวเลือกนะครับเกมรุกของเราเนี่ยมีเยอะมากนะครับให้เลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นโอลิเวียชิรูนะคัลลัมฮัสสันโอดอย ไคฮาแวตหรือแม้แต่เมสันเมาส์ที่โทมัสทูเคิลเลือกเปลี่ยนเมสันเมาส์ลงมาในช่วงพักครึ่งนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนตัวเมสันเมาส์ลงมาเนี่ยนะครับ เมสันเมาส์ ลงมาแทนคริสเตียนพูลิซิชที่วันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเล่นดีนะครับฮาคิมซีเอ็กวันนี้โอเคอาจจะเริ่มต้นได้ ไม่หวือหวาเท่าไหร่แต่เขาก็ค่อยๆปรับ speed เกมนะครับค่อยๆมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นในขณะที่จังหวะเทียโกซินวาโดนใบแดงออกไปเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับก็เห็นว่าฮาคิมซีเอ็กค่อนข้างผิดหวังนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นต่อแต่วันนี้คริสเตียนพูลิซิชเนี่ยค่อนข้างเล่นได้ดีและมั่นใจพี่เบลเชื่อว่าแนวรับสามคนในวันนี้เนี่ยนะฮะ ฮาคิมซีเยกนะครับ ทิโมแวนเนอร์ แล้วก็คริสเตียนพูลิสิตเนี่ยวันนี้สำหรับพี่เบียร์คิดว่าคริสเตียนพูลิสิตเนี่ยมีความมั่นใจและความสดความพร้อมมากที่สุดในบรรดาสามคนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าติโมแวนเนอร์จังหวะที่แอสซิสให้เมสันเมาท์ทำประตูลูกประตูที่สองให้กับเชลซีนะครับเขาไม่มีความมั่นใจที่จะยิงประตูเองโอเคอาจจะเห็นว่า เมสันเมาท์อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าและได้ประตูชัวร์ๆนะครับแต่สัญชาตญาณกองหน้าอยู่ตัวตัวกับผู้รักษาประตูในแบบนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นดร็อกบาร์นะถ้าเป็นหรือแม้แต่เป็นติโมแวนเนอร์เอง ในจังหวะที่เขาอยู่กับไลป์ซิกที่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมพี่เบียร์เชื่อว่ายังไงก็ต้องยิงเองแน่นอนถ้าเป็นกองหน้านะครับไม่มีกองหน้า แอสซิสกลับมาให้กองกลางเติมขึ้นมายิงนะฮะแต่ว่าการที่เปลี่ยนเมสันเมาท์ลงมาพี่เบียร์โอเค เพียงแต่ว่าคิดว่านะครับหวังว่าจะเปลี่ยนลงมาแทนจอร์จินโญ่ที่วันนี้ก็ถือว่า โหฟอร์มไม่ดีนะครับผลผลงานในครึ่งแรกไม่ดีทำให้เขาต้องขาดความมั่นใจแน่นอนแต่โทมัส ทูเคิลยังเลือกที่จะเล่นนะเกมรับเหมือนเดิมแล้วก็ไม่เปลี่ยนจอร์จินโญ่ออกตั้งแต่แรกนะครับทำให้ต้องถอดคริสเตียนพูลิสิตที่วันนี้มีความมั่นใจเรียกง่ายๆว่า เสริมกองกลางนะครับเสริมแดนกลางแล้วถอดแนวรุกออกไปเพื่อที่ได้ครองเกมแดนกลางให้มากขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่าเชลซีพยายามเคาะบอลอยู่ตรงกลางแต่พอมาถึงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษก็ตื้อๆเล่นยากเล่นช้าปล่อยให้เวสต์บอมเนี่ยลงมาตั้งแนวรับเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ในบางจังหวะเนี่ยเชลซีต้องดันขึ้นมาทุกคนนะแม้แต่เคิร์ตซูม่านะครับแล้วก็ เซซ่าแอสปิลิกวยต้านะครับจังหวะที่เราเสียประตูที่เมสันเมาส์ลงมาสกัดพลาดก็โทษเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าแนวรับเนี่ย เราดันสูงแล้วเราก็ไม่สามารถวิ่งกลับลงมาได้ทันนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเห็นจังหวะพี่เบย์คิดว่าอาจจะเกือบเกือบจะเกิดนะครับ perfect hat trick สำหรับเคิร์ตซูม่านะครับที่เขาขึ้นมาในจังหวะลูกเตะมุมวันนี้เชลซีมีโอกาสเตะมุมเยอะนะครับอาจจะมีเท่าไหร่เนี่ยรู้สึกจะมีโอกาสเตะมุมถึงสิบครั้งด้วยกันแล้วก็เป็นสามครั้งหนึ่งๆที่เบียร์เห็นนะครับว่าเคิร์ตซูม่ามีโอกาสเข้าทำทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็นประตูได้นะครับในขณะที่เวสต์บอมเนี่ยเล่นง่ายๆแต่บางจังหวะลูกยิงลูกยากนะอย่างเช่นลูกที่เปิดคอร์สเข้ามาจากด้านข้างแล้วแปรกระแทกเข้าไปเนี่ยคือมันลอยกลางอากาศแล้วไม่ต้องจับเลยเนี่ยจังหวะที่เขาเล่นง่ายๆและเล่นด้วยความมั่นใจนะครับบางลูกก็ไม่ใช่ลูกง่ายๆแต่ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับในขณะที่เราเองเนี่ย แนวรุกเราเติมขึ้นไปนะครับเคิร์ตซูมาเซซ่าแอสปิลิกวยต้าเติมขึ้นไปเนี่ยเพื่อจะหวังลูกเตะมุมลูกตั้งเตะนะครับ วันนี้เรามี ต้องบอกว่าลูกที่ได้ประตูจาก Open Play แค่ลูกเดียวนะครับที่ติโมแวร์เนอร์จ่ายให้ เมสันเมาส์ยิงจ่อๆนะครับนอกจากนั้นเราก็ไม่มีเลยนะครับลูกแรกเราก็ได้จากลูกฟรีคิกถึงแม้จะเป็นการซ้ำเข้าไปก็ตามนะครับจังหวะ Open Play เราเข้าทำได้เสียวเนี่ยมีเยอะนะครับวันนี้แต่ว่า เปลี่ยนให้เป็นประตูไม่ได้เลยแทบไม่ได้เลยนะครับในขณะที่เวสต์บรอมเล่นด้วยความมั่นใจโต้กลับมาตัวตัวโต้กลับมา สามสาม นะครับเขาสามารถเปลี่ยนให้เป็นประตูได้นะครับการแก้เกมของโทมัส ทูเคิลพี่เบียร์ก็ถือว่าวันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในส่วนของการเปิดมาครึ่งหลังแล้วยังไม่กระหน่ำบุกเราเพิ่งจะมากระหน่ำบุกในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะฮะตอนที่ ทูเคิลถอดจอร์จินโญ่ออกไปแล้วแล้วทำให้มาเตโอโควาซิชเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องเป็นกองกลางที่เล่นค่อนข้างดีนะวันนี้แต่จังหวะที่เปลี่ยนจอร์จินโญ่ออกไปเขาค่อนข้างสับสนกับตำแหน่งเล็กน้อยเชลซีพยายามปรับมาเล่นหลังสี่หรือเปล่ามาเตโอโควาซิชลงมาช่วยหรือเปล่าหรือว่า เขายังเล่นกองกลางวิ่งไปวิ่งมาวนๆแล้วเขาก็เล่นยากพยายามเลี้ยงบอลขึ้นมาเองไม่ทำชิ่งง่ายๆแบบเวสต์บรอมนะหรือว่าโต้กลับเราแทบไม่มีจังหวะโต้กลับเรามีจังหวะทำบอลขึ้นมานะครับเราก็ใช้ผู้เล่นแนวรุกที่ส่งลงมาทีหลังนะไม่ว่าจะเป็น ไคฮาแวตนะฮะไม่ว่าจะเป็น เมสันเมาส์ทำงานประสานงานร่วมกับติโมแวร์เนอร์ซึ่งก็สร้างความหวือหวาได้ระยะหนึ่งแต่ก็ไม่ทันการนะครับสำหรับพี่เบียร์แล้วยิ่งแนวรับหลวมยิ่งโดนประตูที่สี่โดนประตูที่ห้าเนี่ยนะครับทำให้ยิ่งโอ้ความหวังมันริบหรี่เหลือเกินเพราะนั้นวันนี้ บทพิสูจน์ของโทมัส ทูเคิลที่ยากนะครับที่ผู้เล่นน้อยกว่านะครับแล้วก็ประตูตามหลังอยู่หนึ่งประตูนะในตอนที่จบครึ่งแรกครึ่งหลังเขาก็ไม่สามารถพลิกเกมได้วันนี้ก็ถือว่า ยังไม่ผ่านบทพิสูจน์ที่ยากนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับห้าเหตุผลที่พี่เบียร์คิดว่าเป็นเหตุผลทำให้เชลซีเนี่ยพ่ายแพ้ยับเยินถึงห้าประตูต่อสองยับคาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้นะครับน้องๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่าเพิ่มเติมจากห้าข้อนี้สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ใครที่หัวร้อนพี่เบียร์เข้าใจพี่เบียร์เองก็หัวร้อนมากวันนี้นะฮะความผิดพลาดของทูเคิลความผิดพลาดของจอร์จินโญ่หรือความผิดพลาดของทั้งทีมนะครับในการเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับเราสามารถวิเคราะห์วิจารณ์ได้นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับบ่นได้ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่ว่า พวกเราแฟนบอลเชลซีที่วันนี้เราแพ้เนี่ยเราทุกคนแพ้ด้วยกันนะครับยังไงอย่าทมถุยอย่าซ้ำเติมกันนะครับให้กำลังใจกันแล้วถือว่าเกมนี้เนี่ยเป็นบทเรียนนะครับให้เรากลับมาแก้ไขแล้วก็รีบกลับมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนเกมที่เราจะเจอกับ เอฟ ซี Porto ในแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์แล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาเล่นกับคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับพื้นที่ท็อปโฟ ก็ต้องบอกว่าเรายังมีลุ้นยังเปิดกว้างยังไงวันนี้พักผ่อนให้สบายใจนะครับไปดูบอลคู่อื่นให้สบายใจแล้วก็กลับมาคุยกลับมาให้กำลังใจกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Chelsea Everyday แล้วก็พี่ BEER CFC นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวพี่เบียร์ตัดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปตัดเป็นคลิป เรามาดูคอมเมนต์ความคิดเห็นของน้องๆวันนี้นิดนึงนะครับก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนอนนะฮะ โอเค พี่จอนบอกว่าจังหวะเขาเล่นดีด้วยใช่วันนี้เวสต์บอมเล่นดีด้วยก็ต้องให้เครดิตส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเราเล่นแย่มากนะครับวันนี้แล้วก็บอกว่าวางตัวแน่นๆกว่านี้ไม่น่าแพ้นะครับเช่นกองเต้โอดอยลูดิเกอร์ชีรูอ่าวันนี้ชีรูก็เสียดายที่ไม่มีโอกาสด้วยนะครับ ทาง YouTube เป็นอย่างไรกันบ้าง YouTube นะครับ น้องซุปแบบว่าแวนเนอร์คงต้องให้กำลังใจเยอะๆไม่ยิงนะครับใจให้เมาส์ยิงใช่ก็คือไม่มีความมั่นใจที่ยิงเองในลูกนั้นแต่ก็ส่วนหนึ่งก็เน้นการได้ประตูด้วยนะครับ คุณจักรพันธ์บอกว่าแบบนี้เชลซีต้องจัดฮาแลนด์หรือกุนอาเกโรหรือเคนแล้วครับอ่าเชลซีจะไปคุยกับพ่อและเอเย่นนะครับเมื่อไหร่ในสัปดาห์หน้านี้ที่จะถึงนี้นะครับคิดว่าเอเย่นแล้วก็พ่อของเออร์ลิงฮาแลนด์จะเดินทางมาที่อังกฤษเพื่อที่จะคุยกับ อ่า เพื่อที่จะคุยกับ ใครอะเชลซีแล้วก็แมนซิตี้นะมีข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ นัดหน้าขอร้องยาวจอนโยลงเลย drop ไปก่อน สองสามนัดอ่าเพราะจอนโยชั่วโมงนี้ฟอร์มไม่ดีใช่ครับ คุณวิสรุตนะครับบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่ทางเวสต์บอมจะซื้อกรรมการเพื่อที่ทีมเขาจะเก็บสามแต้มเพื่อหนีตกชั้น อ๋อ มันก็มีทฤษฎีความเป็นไปได้แต่สำหรับพี่เบียร์คิดว่าน่าจะยากหรือว่าอาจจะต้องโหมันต้องลึกลับซับซ้อนพอสมควรเพราะว่า มันเป็น เรื่องผิดกฎหมายที่บทลงโทษค่อนข้างแรงนะครับเหมือนอย่างที่เราเห็นการล้มบอลหรือการซื้อกรรมการอะไรในอย่างเกาโชเซเรียอาที่ทำให้ยูเวนตุสเนี่ยต้องถูกปรับถึงขั้นตกชั้นเลยนะฮะเพราะนั้นคิดว่าเฮ้ยยูเวนตุสหรืออินเตอร์ยูเวนตุสนะประมาณนั้นก็คือคิดว่าสมัยนี้น่าจะยากครับผมน่าจะยากแต่เพียงแต่กรรมการก็ค่อนข้างจะตัดสินไม่โอเคจริงๆนะครับ คุณพงศิระบอกว่าเตะหัวค่ำทีไรสะดุ้งซีอาเนี่ยจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งข้อที่หกก็คือวันนี้เราเตะหกโมงครึ่งนั่นเองนะฮะโอ้โห เซ็งไปเลยนะครับทาง Facebook ว่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวพี่เบียร์ขอไปอ่านคอมเมนต์ทาง Facebook นิดนึงนะครับ สวัสดีน้องปณิธานคุณสิริอัตนะครับ อยากด่าแบบหยาบๆกรรมการฮุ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 แต่ก็สู้ต่อไปใช่ครับใช่ครับพี่เบียร์ด่าให้นะกรรมการนี่แม่งด่าได้เลยนะเต็มที่ คุณจิติพัฒน์บอกว่ายังรักเหมือนเดิมอ่า คุณภาคภูมินะครับบอกว่าแผนทูเคิลเพราะไม่มีกองเต้คือเกมรับเหนื่อยจริงๆใช่แล้วฮะ คุณเซเว่นตอสนะครับบอกว่าเราเพิ่งแพ้เกมแรกหลังจากไร้พ่ายมาสี่นัดกลับมาจากทีมราชทีไรก็ระบบรวนตลอดนะครับเพราะนั้นยังไงก็สู้สู้ แต่ไม่ใช่ว่าเราเล่นดี <laughs> ก็คือวันนี้เราเล่นไม่ดีด้วยนะครับ คุณเดวิดบอกว่านี่เหมือนกับแลมพาร์ดเลยนะครับคือ วิ่งดีแล้วก็แพ้ยับนะครับแล้วก็ ร่วงหล่นนะครับฟอร์มก็ร่วงนะครับ ก็หวังว่าจะได้ผลที่ดีในเกมที่พบกับ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับ ส่วนคุณปิ๊กบอกว่ากรรมการไม่ไหวแต่จอก็คือเหมือนไม่เอาใจมาเล่นนะฮะโอ้ คุณธนกฤษบอกว่าเหมือนโยนขี้ให้เพื่อนจอจริงโจ้ น้องลูกแก้วบอกว่ากระอักเลือดเลยนะครับวันนี้ส่วนอูบอกว่าเกมนี้ วี อาร์ เสียน่าจะเป็นเช่นนั้นแล้ว พี่โปรดิวเซอร์หมูน้อยบอกว่าวันนี้กรรมการที่ดู วี อาร์ หลับไปตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วนะครับวันนี้ วี อาร์ ไม่ทำงานจริงๆนะครับแล้วก็น้องคุณเลอร์บอกว่าผมว่าจังหวะนั้นเนี่ยแวนเนอร์โดนบังเท้าซ้ายจะยิงเท้าขวาก็ไม่ถนัดเลยใจให้เมาส์ยิงอ่า ช่วยสุดๆแล้วเนอร์แวนเนอร์ก็ขอบคุณนะครับคุณพงศิระบอกว่าแวเกมหน้าเอาใหม่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะเนี่ยขอบคุณแฟนบอลเชลซีที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับเราต้องให้กำลังใจกันนะครับตอนนี้เราหัวร้อนเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปพักผ่อนไปนอนไปดื่มน้ำดื่มสิงก่อนให้ใจร่มๆนะครับแล้วก็มารวมพลังกันใหม่ในเกมหน้ามาเชียร์กันต่อไปฝากไว้นิดนึงสำหรับ Chelsea Everyday นะเดี๋ยวพี่เบียร์ก็คิดว่าน่าจะกลับมาพบกันกับพวกเราเนี่ยในทุกๆวันอาจจะไลฟ์บ้างหรือมาเป็นลักษณะคลิปบ้างเดี๋ยวก็ว่ากันแต่ว่าคิดว่า น่าจะเจอกันทุกวันนะครับต่อจากวันนี้เดี๋ยวเริ่มพรุ่งนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังวันนี้ก็ถึงแม้จะพ่ายแพ้ก็ดูบอลให้สนุกพักผ่อนให้ใจเย็นแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพบกันใหม่กับ Chelsea Everyday และพี่เบียร์ CFC ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ